สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันชีวิต หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ ไซโจเดนกิ มุ่งมั่นพัฒนาความเย็นเพื่อสุขภาพและพลังงาน
กลับเข้ามาช่วงนี้จะตามประเด็นทางเศรษฐกิจไปดูศึกของน้ำดำในเมืองไทยค่ะค่ายใหญ่ระหว่างโค้กกับเป๊ปซี่
ครับ อืม
คือที่ผ่านมาเป๊ปซี่เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยแต่ว่ามาตอนนี้มีผลสำรวจใหม่ออกมาพบว่าโค้กแซงไปแล้วนะคะ
อ๋อเพราะว่าเป๊ปซี่ก็ไปแยกลายผลิตกับ เอส
ใช่
ของเสริมสุขใช่ไหมล่ะ
จะเป็นเพราะปัจจัยนี้หรือเปล่านะคะถามจากคุณเทพกิจสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับก็เลยเป็นโค้กใช่ไหมที่เป็นตาอยู่
โอ้ตอนนี้
คว้าพุงเพียวๆไปกิน
คือเดิมทีแล้วปลายปีที่แล้วเนี่ยโค้กก็ทำการตลาดอย่างหนักนะครับและท้ายสุดล่าสุดเนี่ยโค้กออกมาประกาศแล้วนะครับว่าสามารถที่จะแซงเป๊ปซี่ขึ้นสู่อันดับหนึ่งได้แล้วในรอบ
ฮะ ครับ
ยี่สิบห้า ปีครับ
โอ้ค่ะ
นี่ก็เป็นการแข่งขันที่รุนแรงนะครับของตลาดน้ำดำในบ้านเราตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะครับแล้วก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากที่มีน้องใหม่ออกมานะครับเอสโคล่าและก็ยังมีผู้เล่นเดิมอย่างบิ๊กโคล่าด้วยนะครับก็มีการขับเคี่ยวกันอย่างหนักนี่แหละฮะแต่ตัวเลขล่าสุดนะครับโค้กบอกว่าเขาขึ้นเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะครับ ผู้จัดการทั่วไปบริษัทโคคาโคล่าประเทศไทยจำกัดแอนโตนิโอเดลโรซาริโอนะครับบอกว่าปีที่ผ่านมากลุ่มธุรกิจโคคาโคล่ามียอดขาย สามหมื่น ล้านบาทเติบโตประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับของส่วนแบ่งตลาด ห้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในตลาดน้ำอัดลม สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทขณะที่ตลาดน้ำดำนะครับซึ่งมีสัดส่วนใหญ่ที่สุดของตลาดน้ำอัดลมโค้กก็มีส่วนแบ่งการตลาดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกในรอบ ยี่สิบห้า ปีนะครับจากส่วนแบ่งตลาดกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงต้นปีที่แล้ว โดยประเทศไทยครับเป็นตลาดที่มีอัตราการเติบโตเร็วที่สุดเป็นอันดับสองของโคคาโคล่าทั่วโลกนะครับ ปัจจุบันโคคาโคล่าประเทศไทยนะครับติดอันดับ top ยี่สิบนะครับของยอดขายสูงสุดของโค้กทั่วโลกนะครับแล้วก็โคคาโคล่าทั่วโลกเนี่ยก็ประกาศเป้าหมายนะครับที่จะเพิ่มปริมาณการขายเป็น สอง เท่าภายใน สิบ ปี ก็เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมาแล้วนะครับและก็จะยาวไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่แหละฮะ และก็ล่าสุดนะครับกลุ่มธุรกิจโคคาโคล่าได้ลงทุนกว่า สี่พัน ล้านบาท เพิ่มกำลังการผลิตอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยจะเป็นการเปิดสายการผลิตใหม่ สี่ สายในโรงงานรังสิตและก็ปทุมธานีมูลค่ากว่า สองพันหกร้อย ล้านบาทและก็จะมีการเปิดโรงงานใหม่อีกหนึ่งแห่งนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีและโรงงานนี้ก็จะเริ่มสายการผลิตเดือนเมษายนนี้แล้วนะครับ ขณะที่รายอื่นๆนะครับโดยเฉพาะน้องใหม่เอสโคล่านะครับอย่างที่ประกาศตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วแล้วนะครับว่าในปีนี้จะก้าวขึ้นสู่เบอร์สองให้ได้นะครับ วันนี้ครับทางกรรมการผู้จัดการบริษัทเสริมสุขจำกัดมหาชนคุณทิติวุฒิบุญสุขนะครับก็บอกว่าการเร่งขยายตลาดอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะพันธมิตรร้านค้าและร้านอาหารในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับก็เลยทำให้เอสโคล่านะครับมียอดขายในเดือนมกราคมที่ผ่านมากว่าสิบล้านลังแล้วนะครับเป็นมูลค่ากว่า สองพัน ล้านบาทหรือว่ามีส่วนแบ่งการตลาดประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอันดับสองในตลาดน้ำอัดลมตามเป้าหมายของเอสโคล่าที่ต้องการขึ้นเป็นเบอร์สองของตลาดในปีแรกนะครับด้วยส่วนแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยอดขายประมาณ แปดพัน ล้านบาทในสิ้นสุดปีนี้และก็จะก้าวขึ้นสู่ผู้นำในตลาดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับอันนี้ก็คือความตั้งใจของเอสโคล่านะครับในขณะที่อันดับสามเดิมอย่างบิ๊กโคล่านะครับแบรนด์น้ำดำสัญชาติเปรูนะครับก็บอกว่า ในช่วงที่ผ่านมานะครับสามารถกวาดส่วนแบ่งการตลาดน้ำอัดลมได้แล้วถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ประกาศความพร้อมก้าวเข้าสู่เบอร์สองในตลาดน้ำดำด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ต้องมาวัดกันแล้วฮะว่าบิ๊กโคล่านะครับเอสโคล่าหรือว่าเป๊ปซี่นะครับจะครองอันดับสองได้ในขณะที่โค้กตอนนี้ลอยลำไปแล้วนะครับแต่แน่นอนว่าแม้ว่าจะลอยลำในปีนี้นะครับแต่การแข่งขันก็จะเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ละแบรนด์ก็พยายามที่จะทำกลยุทธ์การตลาดนะครับที่ดึงดูดใจมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคานะครับ spot marketing แล้วก็กลยุทธ์อื่นๆนะครับที่จะดึงดูดนะครับเพราะว่าตลาดนี้ใหญ่จริงๆนะครับมูลค่าทั้งหมดของตลาดรวมก็คือ สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทนั่นเองนะครับ พามาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้ล่าสุดบอร์ดกระจายเสียงของกสทช.นะครับได้อนุมัติให้หกช่องฟรีทีวีเดิมนะครับสามารถที่จะออกอากาศในระบบดิจิตอลได้อัตโนมัติเลยนะครับก็จะเป็นการทดลองออกอากาศนะครับควบคู่ไปกับการออกอากาศระบบเดิมครับ วันนี้รองประธานกสทช.พันเอกดร.นทีสุกลรัตน์นะครับในฐานะประธานบอร์ดกระจายเสียงบอกว่าวันนี้ที่ประชุมบอร์ดกระจายเสียงมีมติให้หกช่องฟรีทีวีปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดช่องสิบเอ็ดและไทย พี บี เอส นะครับสามารถนำสัญญาณโทรทัศน์ไปออกอากาศได้ทันทีที่เริ่มมีการออกอากาศทีวีดิจิตอลในลักษณะการออกอากาศนะครับที่เป็นการทดลองควบคู่นะครับไปกับการออกอากาศในระบบอนาล็อกเดิมมตินี้นะครับบอกว่าเพื่อจูงใจการรับชมทีวีดิจิตอลของประชาชนโดยกำหนดนะครับให้ช่องห้าช่องสิบเอ็ดและไทย พี บี เอส เข้าข่ายช่องบริการสาธารณะนะครับที่สามารถใช้โครงข่ายช่องรายการสามช่องจากสิบสองช่องในกลุ่มช่องสาธารณะนะครับจนกว่าจะสิ้นสุดการออกอากาศในระบบทีวีอนาล็อกหรือว่าไม่เกินสิบปีก่อนที่ให้ทั้งสามช่องรายการนี้นะครับยื่นขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งขณะที่ช่องสามช่องเจ็ดและช่องเก้าที่จะไปเข้าข่ายกลุ่มช่องบริการธุรกิจนะครับก็จะได้ใช้โครงข่ายของกลุ่มช่องรายการนะครับบริการชุมชนที่จะให้บริการในช่วงปลายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้า ก็จะให้นะครับออกอากาศไปจนกว่าทั้งสามช่องจะสามารถชนะการประกวดนะครับและก็ได้รับอนุญาตในกลุ่มช่องธุรกิจในเดือนสิงหาคมถึงกันยายนนี้นะครับส่วนการออกอนุญาตช่องทีวีดิจิตอลนะครับในกลุ่มช่องบริการสาธารณะก็เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าช่วงแรกจะมีการให้อนุญาตในเดือนพฤษภาคมนี้จะออกให้แปดช่องรายการเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าสามช่องรายการก็ให้ช่องฟรีทีวีเดิมนะครับออกอากาศไปก่อนแล้วและต้องอนุมัติหนึ่งช่องรายการให้กับไทย พี บี เอส นะครับตาม องค์กรกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับก็ถือว่าอันนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับต้องติดตามว่าหลังจากนี้ไปนะครับการเดินหน้าในรูปแบบของช่องธุรกิจนะครับรวมไปถึงช่องชุมชนและบริการสาธารณะจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ส่วนความขัดแย้งในสภาอุตสาหกรรมนะครับดูเหมือนว่ายังหาจุดจบไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่าล่าสุดเริ่มที่จะแตกแยกกันมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับแล้ววันนี้มีการฟ้องร้องระหว่างกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับทางประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย คุณพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลนะครับให้สัมภาษณ์บอกว่าได้แจ้งความกับสถานีตำรวจนครบาลลุมพินีนะฮะเมื่อวานที่ผ่านมาให้ดำเนินคดีกับคุณธนิตโสรัตน์รองประธานสภาอุตสาหกรรมกับพวกอีกหกคนนะครับข้อหาที่ใช้ชื่อและตราสัญลักษณ์สภาอุตสาหกรรมโดยไม่มีสิทธิ์โดยบอกนะครับว่าที่ผ่านมาคุณธนิตอ้างว่าเป็นเลขาธิการและรักษาการประธานสภาอุตสาหกรรมก็ใช้ชื่อของสภาอุตสาหกรรมทำหนังสือถึงหน่วยงานราชการและธนาคารบางแห่งให้ระงับการทำธุรกรรมการเงินนะครับการใช้ชื่อนี้เนี่ยก็บอกว่าไม่มีสิทธิ์โดยเด็ดขาดนะครับโดยบอกว่ามีความผิดตามมาตรา สิบเอ็ด ของกฎหมายสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือว่าปรับไม่เกิน สองพัน บาทนะครับหรือว่าอาจจะเป็นทั้งจำทั้งปรับนะครับ ในขณะที่คุณธนิตโสรัตน์เนี่ยหลังจากที่ทราบข่าวนะครับว่าคุณพยุงศักดิ์แจ้งความกับกลุ่มของตัวเองและตัวเองแล้วด้วยเนี่ยก็บอกว่าคุณพยุงศักดิ์เนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะแจ้งความดำเนินคดีนะครับเพราะว่าถูกปลดจากประธานสภาอุตสาหกรรมไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว และกระทรวงอุตสาหกรรมก็ไม่ได้ชี้ขาดข้อกฎหมายนะครับว่าคุณพยุงศักดิ์ยังคงเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นในฐานะเลขาธิการและรักษาการประธานสอทนะครับก็จะแจ้งความดำเนินคดีกลับคุณพยุงศักดิ์นะครับภายในสัปดาห์นี้ในสามข้อหาด้วยกันนะครับข้อหาแรกก็คือใช้ชื่อและตราสัญลักษณ์ของสอทโดยไม่มีสิทธิ์นะครับก็จะเป็นการฟ้องร้องคล้ายๆกันเลยนะข้อที่สองก็บอกว่าทำลายกุญแจที่นำไปล็อกอาคารสำนักงานเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาและสุดท้ายนะครับการเบิกจ่ายเงินไม่ถูกต้องเพราะว่านายวิสิทธิ์ลิ้มลือชานะครับเหระยิกไม่ได้ลงนามนะครับก็เลยบอกว่าอันนี้จะเป็นสามข้อหาที่เตรียมที่จะฟ้องร้องกลับนะครับนอกจากนี้ครับก็มีความคืบหน้าเหมือนกันบอกว่าที่ประชุมคณะกรรมการสอทอาจจะมีการทบทวนองค์ประกอบของคณะกรรมการบริหารสอท จากปัจจุบันที่มี เจ็ดสิบ คนให้เหลือ ห้าสิบ คนนะครับโดยบอกเหตุผลบอกว่าที่ผ่านมากรรมการหลายคนไม่ทำหน้าที่นะครับและก็หลายครั้งต้องใช้เสียงลงมติก็เลยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนถึง ยี่สิบ ตำแหน่งนะครับส่วนคุณบุญศักดิ์เนี่ยก็พูดเพิ่มเติมนะครับบอกว่าการประชุมคณะกรรมการสอทครั้งนี้จะไม่มีการพิจารณายุบสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับที่สมาชิกไม่ถึง สี่สิบ รายตามที่เป็นข่าวอย่างแน่นอนนะก็เป็นการปรับองค์กรครั้งใหญ่แล้วก็เป็นการตอบโต้ทั้งสองฝ่ายซึ่งกันและกันนี่แหละฮะ ส่วนเรื่องของราคาน้ำมันนะครับเที่ยงคืนนี้เป็นต้นไปนะครับราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอล์จะลดลง ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรนะครับขณะที่ดีเซลยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับปตท.และบางจากนะครับประกาศปรับลดราคาขายปลีกกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอล์ลง ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรนะครับในขณะที่ อี ยี่สิบ นะครับลด สามสิบ สตางค์ต่อลิตรส่วน อี แปดสิบห้า ก็จะลด ยี่สิบ สตางค์ต่อลิตรมีผลเที่ยงคืนนี้เป็นต้นไปนะครับก็ราคาหลังจากเที่ยงคืนก็จะเป็นในจอภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้แหละครับ ส่วนประเด็นอื่นในรอบวันมีอะไรที่น่าสนใจไปตรวจสอบพร้อมกันครับ
แบงก์ชาติเตรียมปรับคาดการณ์ จี ดี พี ปี ห้าหก ใหม่ คาดโตไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ จากประมาณการเดิมที่ สี่จุดเก้า สาเหตุจากเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดีกว่าคาด สะท้อนระดับกิจกรรมทางเศรษฐกิจสูงขึ้น ส่วนความกังวลเศรษฐกิจโลกยังเหมือนเดิม ขณะที่เงินเฟ้ออาจเร่งตัวขึ้นเล็กน้อยกระทรวงการคลังสั่ง เอส เอ็ม อี Bank ส่งแผนฟื้นฟูกิจการภายในสัปดาห์นี้ ขณะเตรียมใส่เงินเพิ่มทุน ห้าร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท ภายในไตรมาสแรกของปีนี้ เพื่อให้แบงก์ปล่อยสินเชื่อใหม่ได้ พร้อมเผยตั้งแต่เปิดกิจการได้ใส่เงินเพิ่มทุนให้ไปแล้วร่วมหมื่นล้านบาท นักเศรษฐศาสตร์ชี้เงินทุนต่างชาติไหลเข้าไทยยังไม่น่าห่วง เหตุยังมองการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลทำได้ดีจึงเกิดความเชื่อมั่นนำเงินเข้ามาลงทุน แนะควรใช้โอกาสนี้ดึงเงินทุนต่างชาติที่ไหลเข้ามาในขณะนี้มาลงทุนผ่านพรบเงินกู้ สองล้านล้านบาท ขณะที่กระทรวงการคลังเตรียมออกมาตรการภาษีหนุนนำเงินออกไปลงทุนต่างประเทศแก้ปัญหาจ่ายภาษีซ้ำซ้อน โออิชิตั้งเป้าปีนี้จะดันยอดขายทะลุ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน หลังจากปีที่ผ่านมาบริษัทมีรายได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยมูลค่า หนึ่งหมื่น กว่าล้านบาท พร้อมลุยตลาดชาพร้อมดื่มสู้กับคู่แข่งอย่างเต็มที่ ด้วยการอัดฉีดแคมเปญงบส่งเสริมการตลาดของเครื่องดื่มในเครือตลอดทั้งปีถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท พร้อมมุ่งขยายตลาดต่างประเทศเพิ่มขึ้น
ขณะที่เครือเนชั่นนะครับประกาศล่าสุดเตรียมออกหุ้นกู้ สองพัน ล้านบาทนะครับโดยเป็นการออกหุ้นกู้ของ สอง บริษัทด้วยกันนะครับก็คือบริษัทเนชั่นมัลติมีเดียกรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือว่า เอ็น เอ็ม จี นะครับที่จะออกหุ้นกู้ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับในขณะที่ Nation Broadcasting Corporation หรือว่า เอ็น บี ซี นะครับก็จะออกหุ้นกู้ไม่เกิน ห้าร้อย ล้านบาทนำไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินงานและก็รองรับการขยายธุรกิจนะครับ โดยบอกนะครับว่าในปีที่ผ่านมานะครับ ในเครือเนชั่นได้ปรับโครงสร้างทางการเงินมาต่อเนื่อง และจนถึงขณะนี้นะครับก็มีความแข็งแกร่งมากพอที่จะระดมเงินทุนทั้งในรูปแบบของหุ้นสามัญและก็หุ้นกู้ เพื่อรองรับการขยายธุรกิจครั้งใหม่นะครับโดยคาดว่าหุ้นกู้ของบริษัทจะได้รับการจัดอันดับเครดิตจาก ทิส Rating นะครับในระดับที่สูงกว่าระดับเดิมนะครับก็คือ Triple B อย่างแน่นอน เพราะว่าผลการดำเนินงานในปีที่แล้วนะฮะมี ผลที่ดีอย่างเห็นได้ชัดนะครับโดยบอกว่าฐานะการเงินดีขึ้นเรตติ้งก็น่าจะดีขึ้นนะครับขณะที่การออกหุ้นกู้เพื่อรีไฟแนนซ์หนี้นะครับก็จะทำให้ลดต้นทุนทางด้านการเงิน ซึ่งปัจจุบันนะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับหากหุ้นกู้ นะครับออกได้นะครับกำหนดดอกเบี้ย หน้าพันธบัตรที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้ประหยัดดอกเบี้ยจ่ายได้ปีหนึ่งประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท ตลอด ห้า ปีนะครับก็คิดเป็นดอกเบี้ยจ่ายที่ประหยัดได้ก็คือ หนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับในขณะเดียวกันล่าสุดนะครับบริษัทเนชั่นมัลติมีเดียกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับได้มีการแถลงผลประกอบการปีที่ผ่านมาด้วยนะครับว่ามีกำไรสุทธิเพิ่มขึ้น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับก็เพิ่มขึ้นนะครับ จากรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับจาก สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทเป็น สามพันหนึ่งร้อยสอง ล้านบาทณสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หรือว่าเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่การออกหุ้นกู้ สองพัน ล้านบาทครั้งนี้นะครับก็จะนำบางส่วนไปชำระหนี้ที่เหลือเมื่อรวมกับเงินเพิ่มทุนนะครับอีก สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทก็จะทำให้เครือเนชั่นมีทุนมากพอในการขยายธุรกิจโดยเฉพาะการประมูลทีวีดิจิตอลนั่นเองนะครับแล้วก็มั่นใจว่า ทีวีดิจิตอลจะเริ่มกำไรตั้งแต่ปีแรกนะครับจากข้อได้เปรียบด้านความพร้อม ความเชี่ยวชาญของบุคลากร และก็อุปกรณ์สตูดิโอนะครับทำให้ไม่ต้องลงทุนใหม่ทั้งหมด ก็สามารถเริ่มออกอากาศได้ทันทีที่ได้รับอนุญาตนั่นเองครับ และไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจฉัตรสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับเราช่วงนี้กลับไปที่คุณบรรจงและคุณอภรครับ